ตอนนี้ก็มาดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเริ่มขับในที่กว้างนะครับตั้งหน้าให้ตรง อย่ามองพวงมาลัย นะครับ กลับสู่จุดเริ่มต้นนะครับตั้งหน้าให้ตรงหยุดรถดูสิครับ เปลี่ยนเท้าคลัตช์เบรกทำงานให้สุดคลัตช์เบรก นะดีแล้วนะครับ เหยียบให้สุดนะคลัตช์
สุดแล้ว
เข้าเกียร์ว่าง กลับมาสู่จุดเริ่มต้น โอเคปล่อยเท้าได้เลยครับว่างแล้ว
ดึงเบรกมือไหม
มันใช่มันเหมือนผ่อนคลายยังไงไม่รู้ <laughs> จากเมื่อกี้บางทีทำตัวไปไม่รู้สึกอะไรนะครับเพราะว่าไปลุ้นอย่างเดียวว่ามันจะไปได้ไหมมันจะเลี้ยวได้หรือเปล่ามันจะเบรกหยุดรถได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พร้อมยังครับพร้อมไปต่อครับกดเบรกมือแล้วก็เดินหน้า
โอเค
อันนี้ทำเพื่อเหมือนว่าเราขับรถเป็นก็คือเหยียบคลัตช์ เราค่อยๆยกคลัตช์ไม่ใช่ยกทีเดียวทุกครั้งเลยนะครับกลับมาสู่จุดเริ่มต้นปล่อยเบรกยกคลัตช์ ค่อยๆยก ถ้ายกขึ้นแล้วมันเราสามารถที่จะเหยียบลงไปใหม่นิดนึงได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดับถ้าเรารู้ว่าคลัตช์มันเหยียบขึ้นได้มันยกขึ้นเหยียบลงได้
อืม
วิธีแก้คลัตช์ไม่ให้รถดับก็คือเหยียบลงไป
สุดๆอืม
พอประมาณหนึ่ง จากที่การที่เรายกขึ้นมาแล้วเราตื่นไงเราก็เหยียบมันลงไปอีกมันจะช่วยให้เราไม่ตื่น
อืม
มันจะช่วยให้การสั่นหายไป ตอนนี้เริ่มมีการใช้พวงมาลัยแล้วนะครับเริ่มขยับรถได้แล้วไม่ดับแล้วนะครับก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆความมั่นใจก็ยังไม่ค่อยมีแต่ว่า ต้องฝึกไปก่อนเรื่อยๆนะครับ เร็วขึ้นพอรถเร็วขึ้นใช่เร่งได้ถ้ารถตรงแล้วเร่งได้การเร่งก็ได้ประมาณนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกียร์หนึ่งเร่งมากไม่ได้มันก็โยกเยกไปมา
ใช้คันเร่ง
เร่งนิดนึงเร่งได้ครับระยะมันโอเคครับ รอบต้องพัน ถึงพันนี่ยัง
ยัง
นั่นแหละไปหา700-800ไปหาพันนั่นแหละรถมันถึงจะมีความเร็วที่ มันจะรู้สึกได้ว่ารถมันจะประคองตัวเองได้ เร็วขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย มีการเปิดไฟนะครับเพื่อทำความคุ้นเคยกับระบบไฟ แล้วก็การเลี้ยวการกะวงเลี้ยวความเร็วรถด้วยนะครับถ้ามันโยกเยกก็โยกกระเยกเนี่ยเราก็สามารถประคองคลัตช์กับเบรกได้ อย่าวางเท้าที่คันเร่งอย่างเดียวนะเราต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยหลังจากที่เราเหยียบมันไปแล้วอ่ะ มีการสาวเร็วขึ้นเริ่มมั่วขึ้นนะครับแต่เบรก
ใช่
หยุดรถก่อนหยุดรถก่อน คลัตช์ลึกๆเห็นไหมครับดับนี่คือมือใหม่จะแก้ปัญหาไม่ได้พอมั่วปุ๊บมันจะมั่วต่อกันเลย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเกียร์ว่างก่อนโอเค ทำไงครับพอว่างแล้วทำไง
ใช่ปะ
ครับไม่ดึงก็ได้เราใช้สตาร์ทได้เลยแต่ว่าให้ปิดแอร์ก่อน
มันถึงก็ได้
โอเค โอเค
เอาใหม่ขอใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะ
ก็ดีแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นธรรมดาที่แบบพอทำอย่างอื่นไปปุ๊บไอเดิมจะลืมนิดนึง ยังไม่ติดนะรถยังไม่ติดยังไม่ติดใจเย็นสตาร์ทให้มันติดก่อน เปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์ก่อนเย็น
จริงๆน่ะได้หน้าแล้วลืมหลัง
เบรกมือปลดหรือยังต้องไม่ลืมต้องไม่ลืมนะครับต้องไม่ลืมเพราะถ้าลืมก็จะเตือนแบบนี้ไปเรื่อยๆ
กดแล้วค่ะอ้าลืม
จนกว่าจะไม่ลืมตอนนี้รถมันหมุนไปหาไอ้กองดินนะหมุนไปโอเคปล่อยเบรก ยกคลัตช์เบาๆอย่ายกหมดถ้ายกหมดมันวืดควบคุมไม่ได้หมุนเพิ่มขวาไปครับพวงมาลัย เอาคืนกลับมา เอาคืนกลับมาเอาหยุดรถก่อนเหยียบ ก็ยังแก้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเกียร์3นะรถมันถึงเร็วได้มากขนาดนี้
ใช่ไหม อืม
เนี่ยตัวเองยังไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าผมนี่นั่งดูก็รู้แล้วว่าเข้าเกียร์ผิดพอเข้าเกียร์ผิดปุ๊บ รถมันจะเร็วผิดปกติสังเกตดูไหม
ใช่ เพราะเมื่อกี้
ว่าง โอเค
บอกว่า
สตาร์ทใหม่สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน กลับมาสู่จุดเริ่มต้นโดยการ ฝึกเกียร์ก่อนอ่ะ
อืม
ลืมเกียร์ไปละ เข้าเหยียบคลัตช์ให้สุด ชิดมุมซ้ายแล้วลากขึ้นบนโอเคครับ
อืมเออใช่พี่ชอบถอยไอ้นั่นว่ะ
ไปปล่อยไปครับปล่อยตัวเองไปไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ โอเคเห็นไหมพอมันถูกปั๊บเนี่ยมันก็โอเคเลย step เดิมมาแต่พอผิดปุ๊บ
อืม
step มั่วเลย รถเร็วขึ้นการควบคุมก็ยากขึ้นเห็นไหมเมื่อกี้ขนาดยังไม่เร่งคันเร่งนะแต่เกียร์3ไง
ใช่
เอาโอเคหยุดรถ เราจะลองออกเกียร์2ดู หยุดไปเลยครับเข้าเกียร์มาที่เกียร์2เราจะฝึกการออกตัวเกียร์2บ้างเหมือนพวกผู้ชายทำกันครับชิดมุมเหมือนกันชิดมุมลงล่าง
นี่นะ
โอเคถูกต้อง
อืม
ค่อยๆยกขึ้นเหมือนกับการออกเกียร์1นั่นแหละ ยกขึ้นเรื่อยๆจนมันหมด สังเกตดูไหมว่ามันเร็ว
มันเร็ว
ใช่ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ แล้วก็ประคองขาไปครึ่งนึงแล้วก็เลี้ยว โอเค
จะมีปัญหาเรื่องพวงมาลัยนะครับ
แล้วก็ยกขึ้นมาด้วยนิดนึง ย้ำลงไปใหม่ด้วย เห็นไหมว่าเนี่ยแหละเกียร์2ทำไมถึงไม่ให้ออกเพราะว่าความละเอียดของคลัตช์ก็จะมากขึ้น
ไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
ความเข้าใจเรื่องคลัตช์ก็มากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราออกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าประสบการณ์ด้วยไม่เป็นไรสตาร์ทใหม่อีกครั้งนึง โอเค เอา เข้าเกียร์ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาเรื่องพวงมาลัยเหยียบคลัตช์หรือยัง
อ่า
ค่อยๆยกขึ้น โอเคถูกแล้วครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยิ้มเข้าไว้ <laughs> ค่อยๆยกขึ้นโอเค
อ่า แล้วก็ได้ใจเย็น
โอเคถูกต้อง
ใจเย็นไอ้อุ๋ย
โอเคคืนให้ตรงอย่ามองพวงมาลัยครับมองโจทย์ที่เราอยากให้มันตรงตรงไว้ก่อนแล้วค่อยเลี้ยว ตอนนี้กลวยเกยนี่ยังไม่ต้องพูดถึงการตั้งกลวยนะครับถ้าตั้งกลวยตอนนี้กลวยหายหมดแน่นอน
อ่าชน
เพราะว่ายังควบคุมไม่ได้นะครับยังแบบว่าในพื้นที่กว้างเฉยๆเดี๋ยวค่อยๆติดตามมันไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์กันหมดนะครับไม่มีใครแบบว่า นั่นหรอกต้องหัดอย่างน้อยก็ต้องหัดแหละครับหัดมาก่อนนะครับ อย่าไปฟังคำคนอื่นมากนะครับเวลาคิดจะเรียนก็คือต้องเรียนดีกว่าไม่เรียนแน่นอนนะครับเพราะมันมีรายละเอียดของการขับอยู่นะครับ การขับรถของเกียร์กระปุกรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะถ้าคุณขับไปได้แล้วก็โอเคครับแนะนำ การแนะนำคนอื่นก็ต้องดูว่า คุณเคยขับรถยังไงมาบ้างนะครับสำหรับคนที่จะเป็นคนสอนคนอื่นนะครับต้องมาปรับว่าเราเคยเป็นแบบนี้นะครับมา การออกตัวของมือใหม่กับการออกตัวคนเป็นแล้วไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การขึ้นถนนการมีความมั่นใจเนี่ยนั่นคือประสบการณ์ของคุณนะครับยิ่งคุณฝึกมากๆความมั่นใจคุณก็จะดีขึ้นไปทุกวันทุกวันนะครับ อันนี้ยังไม่มีความมั่นใจหรอกครับแต่ว่ามันก็จะดีขึ้นไปเองฝึกไปเรื่อยๆจนมันรู้ไปเองนะครับ ทำอะไรผิดนิดนึงก็จะแนะนำให้ทันทีเลยนะครับ ตอนเลี้ยวนะครับถ้ารถเร็วเท้าเราเนี่ยเราเหยียบอยู่ที่คันเร่งนะตอนเนี้ยเราต้องเปลี่ยนเท้าทันทีเลย เราก็เล็งพื้นที่ก่อนว่ามันจะไปตรงไหน ไม่หมุนมากเกินไปไม่หมุนคืนมาได้แล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับยังไม่คงที่แต่ว่าก็ไปต่อได้ หน้าตรงแล้วเริ่มเร่งคันเร่งดูครับ หน้าตรงหน้าตรง ถ้าหน้าตรงมือมันจะลักษณะคือมันจะไม่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา เร่งไว้พอประมาณหนึ่งประมาณรอบ500ขึ้นนะครับ500ไปหา1,000เร่งขึ้นอีกครับ ก็ฝากติดตามผลงานครูต้าด้วยนะครับถ้าชอบการสอนก็กดติดตามกันเลยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับรับรองไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับคนที่ชัวร์อยากจะเรียนนะครับโทรหาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสารคามนะครับทุกซอกทุกซอยทุกมุมอำเภอ ตรงไหนบอกได้นะครับ